สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นะหุ้นไทยเที่ยงก็คือเลขจาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4รอบนะหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่าน ผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับครับสักครู่นะครับเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนแป๊บ จดเอาเลยครับ จดเอาเลยนะ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7 7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7นะครับ6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6นะครับเน้นที่70 71 72นะครับ60 61 62นะ ครับ0 6 1 6 2ส่วนตัว เด่นก็6 กับ 7นะครับชุดวินก็6 7 8 9 0 1 2นะครับตามนี้นะครับคุณชอบก็นำไปใช้นะ จดเอาเลยครับจดเอาเลยครับ ครับเสร็จไปเลยนะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ